นี่กำลังลงมือผัดผักบุ้งไฟแดงอีกแล้วนะครับ สามสี่เมนูแล้วนะครับ
ประมาณ
นี่ก็กับข้าวน่าทานทั้งนั้นเลยนี่ครับ
อืม ใช่ไหม
นี่
แป้งทอด
ดูนะครับ อันนั้นก็
ง่ายๆเลยแป้งทอด
ผัดเผ็ดปลาช่อนนะครับแล้วก็ปลาปลาทอดแล้วก็ยำแหนมนะครับยำแหนม
แต่ว่าไปจานใหญ่เราหรือว่าใส่สาม
มาแม่
ไปสามอันก่อนไม่ได้ทำพริกผงเลยนะ
มาเลยมาเลยมา
โอเคครับ โอเคครับ นี่ดูครับ ดูการทำนะครับ ดูการทำ
อยากให้ลงมือกระทะเล็กอ่ะ อย่ายุบค่อยใส่บ่พี่ไม่เอาทองตะลีควบกันเลยอ่ะ
อืมเอามาหน่อย
แคปหน้าจอนะคะ
เอาเดี๋ยวหนูจับมา
ถ้าเกิดท่านใดอยากต้องการสินค้า กินข้าวกันเยอะๆนะ คิดถึงน้องไอค่ะ
เราไปซื้อกระทะใหญ่มาอยู่สาม
ตาลายหมดแล้วค่ะจูน <laughs> มาแล้วค่ะ
ไม่ใส่น้ำบ่
เต็มที่ครับมดส้มจัดไปมดส้ม
เนี่ยมันก็น้ำออก
เอาตัวนั้นลงมานี้
นิพาพรวันนี้ วันนี้มาทันกินข้าวเย็นบ้านลุงมอก
ก็ผัด ผัดครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ตัดลงจานเลยนะ เออกระทะเล็กว่ะ ยืนเลยพี่วิทย์ยืนเลย
สวัสดีค่ะคุณ
ไฟแดงมั้ยเนี่ย
ไม่แดง
มุกดาจูน
นี่อันนี้ไฟไฟจ้าบ
ไม่แดงกระทะมันเล็ก
ครอบครัว
กระทะเล็กแดง
ไฟจ้าบ
สุภาพมากค่ะนั่ง
ไม่ได้เดี๋ยวหก
พี่ขอผักบุ้งไฟจ้าบหน่อยพี่
คุกเข่า เลย
มันจ้าบไม่ได้ไอ้นัทไอ้น็อตเลย
อย่างแรกเข้ามากดไลค์
กระทะมันเล็ก
ดูกระทะ
ขอ
ก่อน
หนูดิ
บอกขอผักบุ้งไฟแดงไม่เอาขอผักบุ้งไฟจ้าบ
เลยจ้า ทำไรกินครับป้าถอนลุงมอกดีใจ จังค่าว่างจะไปเที่ยวหาครับผม
มันไม่ทนพี่วินหรอกในกระทะ
ส่งมา ส่งมาอะไร
ยังไม่ได้เอากระทะคั่วกระบุกเราขึ้นมา
เด้อดอกไม้จ้า เดี๋ยวส่งให้จ้า กดให้แล้วนะ ยาพี
พี่นะปูผ้าให้มา
ดอกอะไรเสียบไว้
ผ้าให้บิ๊กดิ
อยู่ในรูหู
ยกแล้วก็ปูให้มันเหมือนกันปูตรงร่องรูนั้นน่ะ
เพิ่งเลิกงานค่ะรีบเข้ามากดไลค์ให้นะคะ
ลุกเลยจับเลยจับแล้วลุกเลย
จับแขน
ขอบคุณนะคะแล้วไงกด
อ่ะพี่ลุกก่อน
ไลค์ให้น้องขมิบสีกันด้วยนะจ๊ะ
มันรู้มันรู้ เอาลงทางหลุมเลยเอาลงทางหลุมเลย
น้ำขิงดันดันๆจ้า
นั่นแหละ
ดันดันยอดไลค์ถึง
ปล่อยเลยเดี๋ยวมันจะเข้าไป
พันเลยนะครับ
มีมีทางนี้คือทางทางเดียว
เจโนสวัสดีครับ ดันยอดไลค์รัวๆนะคะ
อืมในการค่ะ
จูนพิสิทธิ์เองค่ะ เปลี่ยน ชื่อให้สั้นลงครับผม คุณยุพาโฆษณานาน โฆษณานานเถอะอ๋อ โฆษณานานเถอะตะมอก ดอกผักติ้วบ่มีบ่จะลูกมี
ยังไม่เกิด
มันยังไม่ออกนะครับ
ใจร้าย
สวัสดีครับแม่การ
ว่าสั้น
โทรศัพท์ของสองเครื่องดูตาม
ทำเป็นไหมซุปดอกผักติ๋ว
ได้ไหม
ดูตาม
ไม่เป็น อันนั้นอ่ะ
ทั้งสองเครื่องเลยกด
จริง ๆผมไม่เคย
ให้แล้ว
อร่อยได้ตามซุปใส่ปลาแห้งนะ
สอง
ไปทุกคน
สองอะไรสองพ่วง ดูคนเดียวสองช่องเลยสองเครื่องเลย น่าทานทุกอย่างนะคะ
ต้องเหลือทุกอย่างว่ะ
บาทเดียวจวดลุงมอก
ก็แดก
ทำอะไรกินนะคะวันนี้น่าอร่อยจัง
พรุ่งนี้จะตำน้ำพริก กินสะเดาวจืดด้วยเนาะอุ๊ยอยาก
ต้องแซ่บคักๆใช่ครับ
น่ากินเป็นไหมนี่
ไม่จืด มันขม
จืด ค่อยซื้อผักสะเดาวจืดมา
ป้าถอนอยู่กับคุณวิทย์นี่ปล่อยให้แก
มันโห
ใช่กันแล้ว
แกทำไปคนเดียว
สะเดาโขม
เอากี่จานในจานเดียวพอปะ
นั่งดูสบาย ดีกว่าครับ
สอง
เดี๋ยวเด้อ
นี่
ขมิบสามแปดสามครับ
เคยย้อม
สวัสดีจ้าน้องจูน
ย้อมย้อมสีอ่ะ ภาพอ่ะ
ลุงสวัสดีจ้า
ตัวสีเข้มหน่อยภาพอ่ะเออ
ทำอะไรกินกันหนุ่มๆอ๋อผัดผักบุ้งยายถอนนั่งบังมาเลยว่าไม่เห็นอะไรเลย
ย้อมสี โทนโทนโทนเหลือง
โอ้
ตาย
ความเด่น
เห็น
ขยับออกไปเลย
ดีกว่าต้องเข้าโทนเหลืองอ่ะมันเศร้าอ่ะ
อืมได้ตังค์
ใช่ไหมล่ะ
ฮะ
โทนโทนเหลืองอ่ะต้องโทนเหลืองมันเศร้าไง
นี่
เสียงเศร้าชมพูมาเลยเฮีย
ปิดแล้วแกได้
ปล่อยพรุ่งนี้ไง
จะทำอะไรอีก
ไม่แล้วเสียงเศร้าต้องโทนเหลืองๆแบบ
พอแล้วเนาะ
นี่ผัดผักบุ้งไฟแดงจ้านี่นี่นี่นี
โอ้โห สุดยอดเลยค่ะเนี่ย่ สองจานเลย
พอมึง
นี่ครับสองจานครับสองจานผัดผักบุ้งไฟแดงนะครับ
ไปะไปกินข้าวกัน ลงคลิปยัง
ไม่พาโกะนี่ดินต้องดิน
เสร็จแล้ว
ไม่มันอยู่ข้างใน
เหนื่อยเลยไหมพี่วิทย์
ไม่เหนื่อยหรอกกางเกงมันแน่นไง ตกใจก
จริงเนี่ย
างเกงผมขาดไปตัวนะ
มาอยู่บ้านหนูอ้วนเลยเหรอ
แม่ไปทานข้าวต่อนะครับ ไปทานข้าวต่อ
โอ้สุดยอดเลย
โอ้สุดยอดเลย
ปักบุ้งไม่จ้าบ โอ้ยมึงไปจับ
อ่ะ เอาขาลงอ่ะ
โหวิท
ขาลงหน่อย
เนี่ย มันไม่จ้าบหรอก
พี่หิ้วกระติบข้าวมาด้วย
นะ ไฟมันไม่แรง ไฟไม่แรง
ไฟมันแรงกระทะมันเล็กมันคลุกคลิกไม่ได้
โหเพื่อนวิทย์
เอ้อมาดูกับข้าวน่าทานกันทั้งนั้นเลยนะครับ
ฝีมือ คนไทยนะ ไม่มันคือคนลาวนะ
เอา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 หน่อยโอ้โหโบก
กระติบเข้าทิบเข้าเห็นบ่เดี๋ยวนะ
อยู่ในตู้แล้วนี่
เอาเถอะน้ำแข็ง
เออเดี๋ยวหนูไปเอาเอง
อยู่ในตู้ใสเห็นบ่ นี่นี่ตู้ใสข้างล่างเห็นบ่
อ๋อ
นี่จ้า
พอทำกับข้าวเสร็จก็วุ่นวายกับกล้องเลยนะ
นั่นละนี่เลยอู้ยน่าทานทั้ง
เอาพี่เป้เอาปุซี่ไป
ยอดเฮ้ยไม่
นั้นเลย
กินข้าวกันไม่ยาก
ได้ชิมนะชิมเองทุกอย่างไอ้ชิมนะเองเนี่ยไม่ได้ทำไม่ชิมด้วยนะ
อืม น่ะไม่ได้ชิมนะทำแบบ
อันนี้ก็ผัดผักบุ้งนะครับ อันนั้นก็ยำหมูยอ อันนั้นก็ทอดปลาครับ
ทำทำแล้วไม่ต้องชิมนะพี่วิทย์
อันนู้นก็ผักสะเดานะครับ
มามานะคะมาแล้วมากินข้าวด้วยกันเด้อค่ะเด้อ
อันนั้นก็ผัดผักบุ้งอันนี้ก็
มีทั้งเจ้าและเหนียวนะคะ
ผัด ผัดเผ็ดปลาช่อนนะครับ
มาเราจะเลือกกินน้ำพริกอะไร น้ำพริก
โอ้ยกินไปครึ่งกระปุกแล้วเนี่ยแม่
ป้าปนเออ
อืม โอเคนะครับ โอเคนะนี่น่าทานทั้งนั้นเลย
ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่ FC ให้มานะคะ เด้อ
เด้อค่ะเด้อ
กินโดยการทำทุน
ไลฟ์สดแล้วไอ้ถอน
ใช่
ครับ
อันไหนคันไหนไหน
ไลฟ์สดเด้อค่ะเด้อ
นะ เจ้าไม่หิวข้าวบนนัด
หิวมาก
เอา
รัวๆขมิบจะไปตามหาผู้ชายจ้าขมิบพรุ่งนี้วันวาเลนไทน์ขมิบจะไปตามหาผู้ชายนะครับผมขมิบสี
เดี๋ยวส่งหัวใจไปให้
เอาหัวใจตะมกไปเลย
ใคร ใครได้ยินเสียงนัดแล้วกดหัวใจมาหน่อยครับผม กดหัวใจนะครับ
เออ เอามาเดี๋ยวจะแกงแมลงงามให้กินโน่นนะรับแกงแมลงงามสิ
อะไรคือแกไม่ลังอ่ะ
เอาไม่มีปลาร้า
ใครได้ยินเสียงนัดกดหัวใจหน่อยจ้า
จริง อ่ะแมงอันนี้ ละน้อย เคยกินไหม แมงละงำ
แมงลังงำก็มา
สิบสี่กุมภาวัน
อะไรแมง
เหมือน
วาเลนไท
เหมือนมันไต่เมื่อกี้
ง
น์
เนี่ยไม่ใช่
อันนี้มันดาแล้วป่ะ
ของขวัญจากใจก็คือดอกจัน
เป็นไรอ่ะ ถ่ายรูปเฉย
มันมีกุ้งด้วย
แต่ดันจัน
อ๋อมี
แล้วใคร
จันจัน
แมงดา
เคาะ
กิน
จัน
ป๊อกป๊อกอ๋อไม่ได้
ไม่ได้เดี๋ยวข้าวคัน
กูดูว่ามึงเคาะโทรศัพท์
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ของพ่อย
อืม
มันมีปลาร้าแต่มันจะขมบอก
ไม่ขมผักหวาน
เอาเหรอ
เอาเลยนั่งทานเลยนั่งทานเลยลุย
ผักหวานไม่ใช่แกงหวายสูกินเลยจะได้ไม่ขม
ลุยเลยนั่งเลยนั่งเลย
อันนี้คือน้ำพริกอะไรเนี่ยเปิดคือสิหิวกับมูแท้ล่ะ
ไหนไอ้หำข้าวอะไร
หามาข้าวอะไร
พระเจ้าครับพี่
อันนี้เขาเปิดบ่ได้นะ
เพลงอะไรน่ะ เพลงสิบสี่กุมภาครับผมอะไรนะครับ
นี่ช้อนนั่นแหละ นี่ไง
เขาเปิดบ่ได้
มันต้องกดก่อนเนี่ย
เอายกไปเลย
นี่วันนี้พร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับ
อุ้ย อ๋อยังไม่ตากเลย
อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันนะหกคนนะครับสองทีม
ผมขอชิมก่อน
พี่โจไม่อยู่นะครับ วันนี้
เผ็ดไหมทำเผ็ดไหม
เก็บอยู่
น้ำพริกอะไรไม่ถาม
จ้า FC เอามาหายขอบคุณ FC ทุกๆคนเด้อค่ะเด้อ
ดูอีกรอบนึงครับ นี่
ระวังตกมันงางไหนในโซนเรา
ซ่อนอยู่นี่
พอกันไหมข้าวนะ อันนี้ของใครจานเล็กนี่
น้ำพริกปลาป่นโอ้โห
น้ำพริกแมงดา
อะไรเนี่ยแมงละงำ
โอ้โหหอมหอม อันนี้เหมือนน้ำพริกปลาร้าเลย
เกี่ยวบอง
อืม แมงละงำก็มี
ใครกินอันนี้ใครกินข้าวเหนียวบอก
คอยจะกินข้าวเหนียววันนี้เขายังไม่ได้กินข้าวเหนียวเลย
นี่เจ้าเจ้ามานั่งดิ
เออเอาแกงแมงละงามาพี่บิ๊กจะเอาข้าว
คืออะไร
โอเคนะครับ
อะไร
คืออะไรเหรอแกงไม่ละงำ
แค่ ค่อยนั่งนิดเดียวยังไม่มี
นี่ ดูน้องๆทานนะขอจบคลิปนี้ลงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดี
ไม่เปื้อนไหมล่ะ
เดี๋ยวค่อยเอาไปล้าง
ครับ